เที่ยววัดรอบนี้ลบภาพจำเก่าๆออกไปหมดเลย GwaiGwai มาที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร เป็นวัดที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตมาละสังขาร ด้านในวัดมีจัดนิทรรศการเข้ามาแล้วถึงกับต้องร้องว้าว ให้กับการจำลองการเกิดแก่เจ็บตายออกมาได้เห็นภาพมากๆเลยทุกคน ระหว่างที่เรายืนดูแบบร่างกายค่อยๆ เน่าเปื่อยผุพังไปนะ มันก็ช่วยเตือนสติจรรโลงจิตใจเราได้เหมือนกันนะว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆนะบนโลกใบเนี้ย เดินออกมาด้านนอกจะมีเอสเปรสโซ่ช็อตฟรีจากทางวัด Yeah, thinking about me every night, oh, think about free espresso เฮ้ย อยู่ในวัดต้องสำรวม โอ๊ยร้อน นี่ไง คนบาป และยังได้มาเห็นข้าวของเครื่องใช้จริง ๆ นะคะ ที่หลวงปู่มั่นใช้ธุดงค์สมัยนั้นเนาะ มันไม่ง่ายเลยจริง ๆ ก็ขนาดที่ว่าองค์กรยูเนสโกยังยกย่องให้หลวงปู่มั่นเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพอะคิดดูแล้วกัน แล้วก็เดินมาจะมาสักการะแล้วก็ขอขมานะคะ ก็ต้องตกใจ โอ้โห ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มั่นเยอะมากๆจริง ๆ ค่ะ ถ้ามีโอกาสมาสกลลองแวะมานะคะ